สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ เคยสงสัยไหมคะว่าเส้นทางสู่การปฏิบัติธรรมหรือการฝึกสมาธิเนี่ยมันเริ่มต้นกันยังไงสำหรับบางคนอาจจะเริ่มจากความสนใจส่วนตัว แต่บางคนนี่เรื่องราวน่าสนใจมากค่ะ เหมือนมีจุดเปลี่ยนที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย
ครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันถึงประสบการณ์ตรงของพระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับ คือพระอาจารย์ตะวัน ท่านแชร์เรื่องราวส่วนตัวเลย จากคนที่เรียกว่าไม่เคยสนใจธรรมะเลย ใช้ชีวิตทางโลกสุดๆ จนกระทั่งค้นพบความสงบภายในได้ยังไง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะมันให้มุมมองเกี่ยวกับอุปสรรคที่หลาย ๆ คนที่เพิ่งเริ่มต้นอาจจะกำลังเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใจที่ไม่นิ่ง หรือความคิดเก่า ๆ ที่มันฉุดรั้งเราไว้
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังชี้ให้เห็นปัจจัยสำคัญด้วยนะ ที่ช่วยให้ก้าวผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมเอ่ยแรงจูงใจ หรือว่าเอ่อวิธีที่เราจะรับมือกับความคิดอารมณ์ของตัวเองยังไง
งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ สกัดเอาข้อคิดเคล็ดลับที่น่าสนใจจากประสบการณ์ของท่าน มาดูกันว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังสนใจหรือว่าปฏิบัติอยู่แล้วก็ตาม
ได้เลยครับ
เริ่มต้นที่ชีวิตก่อนบวชของพระอาจารย์ตะวันเลยท่านเล่าว่าค่อนข้างจะเรียกว่าสุดขั้วได้ไหมคะ
ครับ ก็คงพอจะเรียกอย่างนั้นได้ ท่านบอกเองว่าตอนนั้นเป็นคนมีอัตตาสูงมาก เชื่อมั่นในตัวเอง ความคิดตัวเองนี่เป็นใหญ่เลย มองโลกแบบแข่งขัน ต้องเอาชนะ
เราเรื่องธรรมะล่ะคะสนใจบ้างไหม
ไม่เลยครับ ท่านบอกว่ามองเป็นเรื่องไกลตัว น่าเบื่อ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับชีวิตตรงไหน สนใจแต่ความสนุกทางโลกมากกว่า ที่ท่านใช้คำว่า โรงละคร โรงสุรานั่นนะครับ คือชีวิตวนเวียนอยู่กับความบันเทิงจริง ๆ
โห ฟังดูห่างไกลจากวัดจากการปฏิบัติมากๆเลยนะคะ แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนล่ะคะที่ทำให้ท่านมาบวชได้
จุดเปลี่ยนนี้ก็น่าสนใจครับ ท่านเรียกว่าไฟต์บังคับเลยนะ คือไม่ได้เกิดจากความศรัทธาแต่แรก แต่เหมือนสถานการณ์มันพาไปมากกว่า มีผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพคือคุณพ่อใหญ่กุหลาบ แนะนำให้ไปบวชที่วัดป่านาคำน้อย กับหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก
อ๋อ ตอนนั้นท่านยังไม่รู้จักหลวงพ่ออินทวายเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่รู้จักเลย ไปตามคำแนะนำเหมือนเป็นทางเลือกสุดท้ายในตอนนั้นมากกว่า ที่จะไปด้วยใจที่อยากบวชจริง ๆ
น่าทึ่งนะคะ ที่จุดเริ่มต้นมันไม่ใช่ศรัทธานำแต่เหมือนถูกสถานการณ์พาไป แล้วพอไปถึงวัดป่านาคำน้อย สภาพแวดล้อมที่นั่น มันมีผลยังไงคะในเมื่อตอนแรกท่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปปฏิบัติอะไรจริง ๆ
มีผลอย่างมากเลยครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ท่านพูดถึงบ่อยๆเลย คือเรื่องของสัปปายะ หรือสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย วัดป่านาคำน้อยเนี่ยอยู่ในป่าลึกจริง ๆ ครับ เงียบสงัด ไม่มีสิ่งรบกวน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
โห ตัดขาดจากโลกภายนอกเลย
ใช่ครับ คือมันไม่มีอะไรให้ทำอย่างอื่นนอกจากภาวนา ถึงแม้จะลำบากทางกาย อย่างท่านเล่าว่าต้องเดินไกล อาหารก็ฉันมื้อเดียว น้ำหนักลดไปเยอะมากจาก เก้าสิบห้า เหลือ หกสิบห้า กิโลกรัม แต่ความสงบและความโดดเดี่ยวนี่แหละ มันเหมือนบังคับให้ใจที่เคยฟุ้งซ่าน ต้องหันกลับมามองตัวเอง
ถึงสภาพแวดล้อมจะช่วย แต่ใจที่มันเคยชินกับความสนุกทางโลก มันคงไม่ยอมง่าย ๆ ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ช่วงแรก ๆ ใจท่านก็ยังคิดถึงแต่เรื่องข้างนอก นับวันรอสึกอย่างเดียวเลย แต่ก็มีอีกปัจจัยสำคัญที่เข้ามาช่วย คือกัลยาณมิตร หรือเพื่อนที่ดีในทางธรรม
อ๋อ คือมีเพื่อนพระที่นั่นด้วย
ครับ ท่านพูดถึงพระอาจารย์ยากับพระอาจารย์วิทย์ที่เป็นสหธรรมิก คือบวชรุ่นเดียวกัน แต่สองท่านนี้มีเป้าหมายชัดเจนมาก คือบวชเพื่อปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์จริง ๆ การได้เห็นได้คุยกับคนที่เขามีความตั้งใจจริงจัง มันก็เริ่มทำให้ท่านฉุกคิด เริ่มเห็นว่าการบวชมันมีอะไรมากกว่าแค่ทำตามประเพณี
พอเริ่มหันมาสนใจการปฏิบัติจริงจังแล้ว ความท้าทายแรกที่ท่านเจอคืออะไรคะ เห็นท่านเคยเปรียบเทียบใจตัวเองกับวัวป่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคำเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก คือใจของเราเราท่านท่านที่ไม่เคยฝึกเนี่ย มันก็เหมือนวัวป่าที่ไม่เคยโดนผูกเชือก ปล่อยให้วิ่งไปไหนมาไหนตามใจชอบ พอจะมาจับมันมาผูกหลัก คือการให้มาอยู่กับลมหายใจ หรืออยู่กับกายเนี่ย มันก็ดิ้นรนต่อต้าน ไม่อยากอยู่
เข้าใจเลยค่ะ มันคงฟุ้งซ่านน่าดู
มากครับ ท่านเล่าว่า พอนั่งหลับตาปุ๊บ ใจมันวิ่งไปนู่นเลย คิดถึงเรื่องอดีตบ้าง วางแผนอนาคตบ้าง คิดถึงที่เที่ยวที่เคยไป คือตัวอยู่ศาลาแต่ใจไปไกลแล้ว ไม่ยอมอยู่กับปัจจุบันเลย
แล้วแล้วท่านมีวิธีจัดการกับเจ้าวัวป่าตัวนี้ยังไงคะในช่วงเริ่มต้น
หลักๆเลยคือการฝึกความรู้สึกตัวครับ ไม่ใช่การไปกดข่มความคิดนะ แต่เป็นการรู้ทันมันเฉยๆ เริ่มง่ายๆ จากการเอาสติมาอยู่กับร่างกาย ตามรู้การเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเดิน ยืน นั่ง นอน หรือทำกิจวัตรประจำวันง่ายๆ อย่างกวาดลานวัด ก็ให้รู้ตัวอยู่ตลอดว่ากำลังทำอะไร
อ๋อ เหมือนเป็นการฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบันขณะ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้การบริกรรมพุทโธ ควบคู่ไปกับดูลมหายใจเข้าออก เป็นเหมือนสมอให้ใจมีที่เกาะ ไม่ลอยฟุ้งไปเรื่อยๆ
แล้วที่ท่านเปรียบเทียบว่าไม่ให้ใจออกนอกเขตวัดนี่หมายถึงอะไรคะ
เขตวัดในที่นี้ก็คือขอบเขตของความรู้สึกตัวที่กายกับใจของเรานี่แหละครับ พอรู้ตัวว่าความคิดมันแวบออกไปเรื่องอื่นแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องอดีต อนาคต เรื่องคนอื่น ก็ให้รู้ทันแล้วก็ค่อยๆ ดึงมันกลับมาที่ฐาน คือลมหายใจ หรือความรู้สึกที่กายตรงนี้ทำซ้ำๆไปเรื่อย
ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆ คงต้องอาศัยความอดทนน่าดูเลยนะคะ นอกจากความฟุ้งซ่านแล้วมีอุปสรรคอื่นอีกไหมคะ ที่คนเริ่มฝึกมักจะเจอ
ๆ มีครับ อีกอย่างที่สำคัญมากคือ กำแพงของความคิดความเชื่อเดิมๆของเรานี่แหละครับ ท่านเรียกว่าตัวออกความเห็น
ตัวออกความเห็นคืออะไรคะ
คือคือธรรมชาติของจิตเราเนี่ยมันชอบตัดสิน ชอบให้ค่าไปซะทุกอย่าง ใช่ไหมครับพอเห็นอะไรได้ยินอะไร ก็จะมีความคิดผุดขึ้นมาทันที ชอบ ไม่ชอบ ดี ไม่ดี ถูก ผิด แม้แต่ตอนฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ ก็ยังมีเสียงในหัวคอยวิจารณ์อยู่ตลอดทำไมท่านพูดแบบนี้ อันนี้ไม่น่าใช่ อะไรแบบนี้ครับไอความคิดเห็นส่วนตัว ความยึดมั่นในความคิดตัวเองนี่แหละ ที่เป็นอุปสรรคใหญ่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราติดนิสัยชอบตัดสินไปหมด แล้วจะรับมือกับเจ้าตัวออกความเห็นนี่ยังไงดีล่ะคะ
หลักการสำคัญคือรู้ทันแต่ไม่เชื่อครับ คือพอมีความคิดเห็นหรือคำวิจารณ์ผุดขึ้นมาในใจเนี่ย ให้รู้ทันมันก่อนว่า อ๋อ นี่ความคิดเรากำลังทำงานนะ แต่อย่าเพิ่งรีบเชื่อ อย่าเพิ่งคล้อยตามหรือต่อต้านมันทันที
ให้แค่มองดูมันเฉยๆหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนเราดูหนังดูละครน่ะ เราเห็นตัวละครทะเลาะกัน แต่เราไม่ได้กระโดดเข้าไปร่วมวงด้วย แค่รับรู้ว่ามันมีอารมณ์แบบนี้ ความคิดแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็วางใจให้เป็นกลางๆไว้ก่อน จากนั้นก็ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่ฐานของเรา คือลมหายใจ หรือความรู้สึกตัวที่กาย ทำแบบนี้บ่อยๆ อำนาจของความคิดปรุงแต่งมันจะค่อยๆ ลดลงไปเอง
อืม ต้องอาศัยการฝึกฝนจริง ๆ ค่ะ แล้วพอท่านอาจารย์ตะวันฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะ ประสบการณ์ความสงบครั้งแรกที่ท่านพูดถึงนี้เป็นยังไง
ครับ หลังจากที่ท่านพยายามตามรู้กายรู้ใจ ดึงความคิดกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่สักพักใหญ่ ๆ ท่านบอกว่าประมาณสองสัปดาห์ได้ อยู่ๆวันหนึ่งขณะนั่งสมาธิ จิตมันก็ค่อยๆรวมตัว มีกำลังมากขึ้น แล้วก็เกิดความรู้สึกสงบ เย็นขึ้นมาภายในใจอย่างชัดเจน
สงบเย็นเป็นความรู้สึกแบบไหนคะ
เป็นความรู้สึกที่ท่านบอกว่าไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตเลยครับ มันไม่ใช่ความสุขแบบตื่นเต้นเร้าใจเหมือนที่เคยได้รับจากสิ่งภายนอก แต่มันเป็นความสงบที่ลึกซึ้ง สบาย ผ่อนคลาย แม้ตอนนั้นท่านจะยังไม่ได้เข้าใจธรรมะอะไรมากนัก แต่ความรู้สึกนี้มันจริง มันชัดเจนมาก
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ว่าความสงบมันเกิดขึ้นได้เองจากการปฏิบัติ แม้จะยังไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมมากนัก แล้วตอนนั้นสภาพจิตใจมันต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
ต่างกันเยอะเลยครับ ที่ชัดเจนที่สุดคือ ใจที่เคยวิ่งพล่านเหมือนลิง หาเรื่องคิดกังวลไปเรื่อย มันเริ่มนิ่งลง เริ่มกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้น ท่านเปรียบเทียบได้ดีมากว่าเหมือนคนเฝ้าบ้าน
คนเฝ้าบ้าน
ครับ คือใจมันเริ่มรู้สึกว่า การอยู่กับตัวเองเนี่ยอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันขณะนี้แหละ คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด สบายที่สุดแล้ว ไม่ต้องวิ่งออกไปแสวงหาความสุขความตื่นเต้นจากข้างนอกเหมือนที่เคยทำมาตลอด ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่เคยให้ความสุขที่แท้จริงเลย มีแต่ความเหนื่อยความวุ่นวาย
การเปรียบเทียบว่าเหมือนได้กลับบ้านนี่เห็นภาพเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่านขยายความว่าเหมือนคนที่พลัดหลงไปนาน พยายามหาที่พึ่ง หาความสุขจากสิ่งต่างๆ จากคน จากวัตถุ จากความบันเทิง แต่ก็ไม่เคยเจอที่พักพิงที่แท้จริงสักที พอได้กลับมาอยู่กับฐานของตัวเอง คือกายกับใจในปัจจุบันขณะเนี้ยมันรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย หายกังวล เหมือนได้กลับมาถึงบ้านจริงๆเป็นครั้งแรก
ฟังแล้วรู้สึกดีไปด้วยเลยค่ะ เหมือนเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากๆ ทีนี้ขอถามเรื่องเทคนิคการปฏิบัติบ้าง อย่างการนั่งสมาธิ ท่านมีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับคนที่อยากจะลองทำตาม
สำหรับท่านั่งท่านก็แนะนำท่ามาตรฐานทั่วไปนะครับ คือนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย วางไว้บนตัก ตั้งกายให้ตรงผ่อนคลาย แล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก อาจจะใช้คำบริกรรมพุทโธช่วยกำกับด้วยก็ได้ หรือบางคนอาจจะถนัดตามดูลมที่ปลายจมูกอย่างเดียวก็ได้ครับ
แล้วที่สำคัญกว่าท่านั่งล่ะคะ
ที่สำคัญกว่าท่าทางภายนอก คือการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจขณะนั่งครับ อันนี้สำคัญกว่ามาก
ซึ่งก็คือพวกความคิดฟุ้งซ่าน ความปวดเมื่อย หรือความสงสัยต่างๆ ที่มักจะโผล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ท่านเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยว่า พอเริ่มนั่งไปได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวความคิดเก่าๆ มันก็มาแหละ มาทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย บางทีก็เป็นความคิดตำหนิตัวเอง ว่าเราไม่ดีพอนั่งไปก็ไม่ได้อะไรหรอก หรือพอเริ่มมีเวทนา คือความรู้สึกไม่สบายกาย เช่น ปวดขาปวดหลัง ใจมันก็จะเริ่มปรุงแต่งละโอ้โหยนานจังเลย ทนไม่ไหวแล้ว ทั้งที่จริง ๆ อาจจะเพิ่งผ่านไปไม่กี่นาที
ใช่เลยค่ะ เจอบ่อยมาก
ครับ หัวเราะ มันเป็นอาการปกติของจิตที่ยังไม่คุ้นเคยกับการอยู่นิ่ง ๆ นะครับ มันพยายามจะหาเรื่อง หาเหตุผลให้เราเลิกทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย
แล้ววิธีจัดการกับความรู้สึกหรือความรู้สึกที่มาขัดขวางเหล่านี้ล่ะคะ ต้องทำยังไง
ก็กลับไปที่หลักการเดิมครับ คือรู้ทันและไม่เชื่อความคิดเหล่านั้นทันที ให้มองมันเป็นแค่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมัน ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา อย่าเพิ่งไปให้ค่าหรือต่อต้านมัน
แค่รู้เฉย
ใช่ครับ รู้ว่าตอนนี้มีความคิดนี้ผุดขึ้นมานะ รู้ว่าตอนนี้มีความรู้สึกปวดเกิดขึ้นนะ แต่ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อ ไม่ต้องไปเล่าเรื่องเพิ่มให้มันยาว แค่กลับมารับรู้ลมหายใจ หรือจะลองไปรับรู้ความรู้สึกปวดเมื่อยนั้นตรงๆเลยก็ได้ ดูสิว่ามันเป็นยังไง มันอยู่ตลอดไปหรือเปล่า หรือมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ คือเปลี่ยนจากการต่อสู้เป็นการสังเกตการแทน
ประมาณนั้นครับ และอีกอย่างที่ท่านเน้นย้ำว่าสำคัญมาก คือการมีเงื่อนหรือเป้าหมายที่ชัดเจนในการปฏิบัติครับ สำหรับตัวท่านเองในตอนนั้น คือความสงสัยอย่างแรงกล้าว่า ธรรมะคืออะไรกันแน่ทำไมคำสอนนี้ถึงสืบทอดมาได้เป็นพันๆปี มันมีอะไรดีจริงเหรอ ความสงสัยใคร่รู้อย่างจริงจังนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเชือกคอยดึงท่านไว้ ไม่ให้ท้อถอยง่ายๆ เวลาเจออุปสรรค
การมีคำถามที่ชัดเจนเป็นแรงผลักดันนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วพอท่านตั้งหลักได้แบบนี้แล้ว การปฏิบัติของท่านพัฒนาไปอย่างไรต่อคะ
พอท่านตั้งใจจริงจังมากขึ้น ใช้ความรู้สึกตัวเป็นฐาน แล้วก็มีคำถามหรือเงื่อนที่อยากรู้เป็นตัวนำทางเนี่ย ท่านก็เริ่มมองเห็นการทำงานของจิตใจตัวเองชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มเห็นแล้วว่า โอ้โห ที่ผ่านมาเราฟุ้งซ่านขนาดไหน เราหลงไปกับความคิดปรุงแต่งต่างๆ นานาขนาดไหน เรายึดติดกับความคิดเห็นความเชื่อของเราเองมากแค่ไหน
เหมือนเริ่มเห็นตัวเองชัดขึ้น
ใช่ครับ ชัดขึ้นในแง่ที่ว่า เห็นว่าสิ่งที่เคยคิดว่าดี ที่เคยแสวงหาความสุขจากมันมาตลอดชีวิตเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงเลย มันมีแต่ความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน ความทุกข์ที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา
เหมือนการปฏิบัติกลายเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เห็นตัวตนที่แท้จริงมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่เห็นข้อบกพร่องนะ แต่เป็นการเห็นตามเป็นความจริง ท่านเล่าว่าช่วงแรก ๆ ที่นั่งสมาธิเนี่ย จิตมันไม่ได้สงบสวยงามเลยนะครับ แต่มันกลับผุดเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยอดีตขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่เคยทำผิดพลาด เคยทำให้พ่อแม่เสียใจ เรื่องพวกนี้มันผุดขึ้นมาซ้ำๆ
เอ้าเหรอคะ นึกว่านั่งแล้วจะเจอแต่ความสงบซะอีกแล้วการที่เห็นแต่เรื่องไม่ดีของตัวเองแบบนั้น มันไม่ทำให้รู้สึกแย่หรือท้อแท้หรอคะ
ก็มีบ้างครับในช่วงแรก ๆ ที่รู้สึกหนักใจ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากคือการที่ท่านยอมรับความจริงตรงนั้น ท่านมองเห็นความหยาบของจิตใจตัวเองในอดีต ที่เคยมีทิฏฐิมานะ ไม่ได้เคารพในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง ไม่ได้ตั้งใจศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง
การยอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเอง
ครับ พอยอมรับได้ มันไม่ใช่การซ้ำเติมตัวเองนะ แต่มันกลายเป็นการสำนึกผิดจากใจจริง ซึ่งพอเกิดความสำนึกผิดตรงนี้ขึ้นมา มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ท่านก็เลยไปทำพิธีขอขมากรรม ตั้งใจสมาทานศีลให้บริสุทธิ์มากขึ้น เพื่อเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการก้าวต่อไปในการปฏิบัติ
เป็นการปรับฐานครั้งใหญ่เลยนะคะ จากตอนแรกที่ไม่ค่อยเชื่อ ไม่ค่อยสนใจ มาสู่การยอมรับและตั้งใจจริงจัง
ใช่เลยครับ และการปรับฐานครั้งนี้นี่เองที่นำไปสู่ประสบการณ์ที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ท่านเล่าถึงการนั่งสมาธิครั้งหนึ่ง หลังจากที่ตั้งมั่นในศีลและฝึกความรู้สึกตัวมาอย่างต่อเนื่อง พอนั่งไปกำหนดลมหายใจไป อยู่ๆจิตมันก็รวมตัวเข้าสู่สมาธิอย่างรวดเร็ว
แล้วเป็นยังไงคะตอนนั้น
ท่านบอกว่ามันเกิดสภาวะที่เหมือนความรู้ตัวมันแยกออกจากร่างกายชัดเจนเลย ความรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย มันเหมือนดับไปชั่วขณะ เหลือแต่ความรู้ตัวที่บริสุทธิ์ นิ่ง สว่าง สงบ แล้วก็เย็นมากๆอยู่ข้างใน
โห ฟังดูเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งมากจริงๆนะคะ ท่านอธิบายความรู้สึกตอนนั้นว่ายังไงอีกบ้างคะ
ท่านใช้คำเดิมเลยครับ คือเหมือนได้กลับบ้าน แต่ครั้งนี้มันชัดเจน มันลึกซึ้งกว่าครั้งแรกมากๆ เป็นความรู้สึกที่อบอุ่น ปลอดภัย แบบเหมือนเจอที่พึ่งที่แท้จริงแล้ว ที่อยู่ข้างในตัวเราเอง ไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้ว ความปิติความอิ่มเอมใจมันเอ่อล้นขึ้นมาจนท่านบอกว่ากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย
เข้าใจเลยค่ะ คงเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากจริงๆ
ครับ ท่านเปรียบเหมือนคนที่เลี้ยงวัว แล้ววัวหายไป ตัวเองก็หลงทางอยู่ในป่ามืด หาทางออกไม่เจอ พอในที่สุดหาทางกลับบ้านเจอได้ ความรู้สึกโล่งใจ ดีใจมันคงท่วมท้นจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูกประมาณนั้นเลยครับ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตจริงๆ แต่เส้นทางการปฏิบัติก็คงไม่ได้ราบรื่นมีแต่เรื่องดีๆตลอดใช่ไหมคะ หลังจากเจอความสงบแล้วมีอุปสรรคอะไรอีกบ้างไหมที่ท่านเจอ
แน่นอนครับ การปฏิบัติธรรมมันเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่อง ไม่มีคำว่าจบสิ้นจริงๆ ท่านก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกันว่า ถึงแม้จะเคยมีประสบการณ์ความสงบหรือสภาวะจิตที่ดีๆมาแล้วเนี่ย แต่อุปสรรคเดิมๆ หรือที่ในทางธรรมเรียกว่านิวรณ์ห้านะครับ มันก็ยังกลับมารบกวนได้เสมอ
นิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างนะคะ
ก็จะมีกามฉันทะ คือความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พยาบาท คือความไม่พอใจความขุ่นเคือง ถีนมิทธะ คือความง่วงเหงาหดหู่ท้อแท้ อุทธัจจกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และวิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในคำสอนในการปฏิบัติหรือในตัวเอง
อ๋อ ตัวเดิมๆที่คอยกวนใจเราเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจ ความเบื่อหน่าย ความคิดฟุ้งซ่านเรื่องนู้นเรื่องนี้ หรือแม้แต่ความสงสัยว่า เอ๊ะ ที่เราทำอยู่มันถูกทางหรือเปล่า มันจะได้ผลจริงๆเหรอ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆ ที่คนปฏิบัติทุกคนต้องเจอครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย สำคัญคือต้องเรียนรู้วิธีรับมือกับมัน
แสดงว่าก็ต้องอาศัยความเพียร ความต่อเนื่องในการฝึกฝนอยู่ตลอด แม้จะเคยมีประสบการณ์ดีๆมาแล้ว
ถูกต้องครับ ต้องอาศัยความเพียรชอบหรือสัมมาวายามะ คือพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะรู้ทันความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดึงจิตกลับมาที่ฐานกรรมฐานของเรา ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ หรือการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมก็ตามแต่ที่เราปฏิบัติอยู่
และอีกอย่างที่สำคัญคือการรักษาเงื่อน หรือแรงจูงใจในการปฏิบัติให้มั่นคง
รักษาแรงจูงใจ
ครับ ท่านบอกว่าถ้าชีวิตเราสุขสบายดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรมากระทบเนี่ย บางทีเราก็จะประมาทเผลอไผลไปได้ง่าย ลืมการปฏิบัติไปเลย แต่ถ้าเรามีเครื่องเตือนสติอยู่เสมอ เช่น การระลึกถึงความตาย ความไม่แน่นอนของชีวิต หรือการเห็นโทษภัยของกิเลสต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังให้เราไม่ย่อท้อ และกลับมาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องมีทั้งความเพียรและมีเป้าหมาย หรือเครื่องเตือนใจอยู่เสมอ ทีนี้นอกเหนือความสงบแล้ว การปฏิบัติไปเรื่อยๆ มันนำไปสู่ความเข้าใจหรือปัญญาอะไรที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกบ้างคะ
ครับ เมื่อสติกับสมาธิเรามีกำลังมากขึ้นแล้วเนี่ย ปัญญามันก็จะเริ่มทำงานได้ชัดเจนขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงมากขึ้น เริ่มแยกแยะได้ชัดขึ้นว่า ความคิดแบบนี้ การกระทำแบบนี้เป็นกุศลนะ คือเป็นไปเพื่อความดีงามเพื่อประโยชน์ ส่วนความคิดแบบนั้น การกระทำแบบนั้น เป็นอกุศลนะ เป็นโทษทำให้เกิดความทุกข์
เหมือนมีตาในที่มองเห็นชัดขึ้น
ใช่ครับ แล้วพอเห็นชัดขึ้นก็จะเริ่มเห็นโทษภัยของกิเลสในใจตัวเอง ที่มันเคยหลอกเราให้ทำพูด หรือคิดในสิ่งที่ไม่ดีไปตั้งมากมายโดยที่เราไม่รู้ตัว พอเห็นโทษของมันจริง ๆ แล้วเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าฮิริ คือความละอายใจต่อบาป และโอตัปปะปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป
อ๋อ หิริโอตัปปะปะ ที่เรียกว่าธรรมคุ้มครองโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างที่ท่านอาจารย์เล่าว่า พอท่านเห็นโทษของความโกรธ ความถือตัว ความคิดอกุศลต่างๆ ที่เคยมีต่อพ่อแม่ ท่านก็เกิดความสำนึกผิดอย่างแท้จริง แล้วก็เกิดความกตัญญูรู้คุณขึ้นมาอย่างซาบซึ้ง ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน
แสดงว่าการฝึกสติสมาธิมันไม่ใช่แค่เรื่องทำให้ใจสงบอย่างเดียวนะคะ แต่มันช่วยขัดเกลาคุณธรรมจริยธรรมภายในตัวเราด้วย
ถูกต้องเลยครับ มันเชื่อมโยงกันโดยตรง นอกจากนี้ ปัญญายังช่วยให้เราเข้าใจกฎธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ หรือสภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
เข้าใจยากไหมคะเรื่องนี้
ตอนแรกอาจจะฟังดูเป็นปรัชญา แต่พอเราฝึกสติ สมาธิไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวันของเราเองครับ เห็นว่าความคิด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรที่มันคงที่ถาวรเลย แม้แต่ร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ พอเห็นความจริงข้อนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู มันก็จะค่อยๆ คลายลงไปเอง
พอเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงคะ
มันทำให้เรายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้นครับ เวลามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราจะไม่ทุกข์มากเท่าเดิม เพราะเข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาของโลก และที่สำคัญ มันทำให้เราเกิดความเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นมากขึ้นด้วย เพราะเราจะเห็นว่าทุกคนก็ตกอยู่ภายใต้กฎเดียวกันนี้ ทุกคนก็มีความทุกข์ มีความไม่สมหวังเหมือนเหมือนกัน มันช่วยลดความเห็นแก่ตัวลงได้เยอะเลยครับ
ฟังดูแล้วเป็นการเดินทางที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ จากคนที่ไม่เชื่ออะไรเลย มาเข้าใจธรรมะได้ลึกซึ้งขนาดนี้ มีเรื่องอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับท่านอีกไหมคะ อย่างเช่นเรื่องการรับรู้ที่เปลี่ยนไป
มีครับ ท่านเปรียบเปรยว่าเหมือนเรามีเรดาร์ภายในที่มันละเอียดอ่อนขึ้น ไวขึ้น สามารถรับรู้คลื่นหรือกระแสของธรรมะ หรือแม้แต่สภาวะจิตของคนอื่นได้ชัดเจนขึ้น
โห ยังไงคะ
เช่น เวลาไปฟังธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ ที่ท่านมีจิตที่สงบมีเมตตา เราจะรู้สึกได้ถึงพลังงานตรงนั้น มันจะรู้สึกเย็นสบายใจ หรือบางทีไปเจอคนที่อาจจะพูดดี แต่ข้างในมีกิเลส มีความไม่จริงใจซ่อนอยู่ ใจเรามันก็จะรู้สึกได้เหมือนกัน แม้จะอธิบายได้ไม่ชัดเจนว่าคืออะไร
เหมือนมีเซนส์ที่เฉียบคมขึ้น
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แล้วที่สำคัญคือเวลาฟังธรรมหรืออ่านธรรมะ บางทีมันจะเกิดความเข้าใจแบบปิ๊งแวบขึ้นมาเลย เหมือนกับว่าคำสอนข้อนั้นๆ มันตรงกับสภาวะหรือปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่พอดี เหมือนธรรมะมาตอบคำถามในใจเราในตอนนั้นเลย
เหมือนกับว่า พอภาชนะคือใจของเราสะอาดพร้อมรับแล้ว ธรรมะก็พร้อมที่จะไหลเข้ามาเติมเต็ม
ใช่เลยครับทำนองนั้นเลย ธรรมะจริง ๆ มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ในคำสอนต่างๆ การปฏิบัติภาวนาก็คือการขัดเกลาใจเราให้มันใส ให้มันสงบ พอใจเรานิ่งพอ ปัญญามันก็เกิดเอง ความเข้าใจในหลักธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องทาน ศีล ภาวนา หรือเรื่องอริยสัจสี่มันจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้นมาจากการที่เราพิจารณาใคร่ครวญด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่จำจากตำรา ไอ้ คือพอเราเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น เริ่มเห็นทางสว่าง หรือมีประสบการณ์ดีๆ จากการปฏิบัติ มันง่ายมากที่เราจะเผลอเกิดความรู้สึกว่า ฉันรู้แล้ว ฉันเก่งกว่าคนอื่น หรือไปตัดสินคนที่เขายังทำไม่ได้ มองว่าเขาด้อยกว่า
กลายเป็นสร้างอัตตาตัวตนแบบใหม่ขึ้นมาแทน
ใช่ครับ เป็นอัตตาในทางธรรม ซึ่งก็อันตรายไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นการหมั่นตรวจสอบใจตัวเอง รู้ทันความคิดประเภทนี้ และการเจริญเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปเสมอครับ จะช่วยป้องกันไม่ให้เราหลงทางไปกับความรู้หรือประสบการณ์เหล่านั้น
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการเผชิญหน้ากับความกลัวค่ะ เห็นท่านมีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้ด้วย
ครับ มีครั้งหนึ่งที่ท่านไปภาวนาในถ้ำคนเดียว แล้วก็เจอเข้ากับ จะเรียกว่าปรากฏการณ์หรือสภาวะบางอย่างที่ทำให้เกิดความกลัวอย่างรุนแรงขึ้นมา กลัวมากๆ กลัวตายแบบสุดขาดเลย ท่านเล่าว่าตอนนั้นกลัวจนคิดว่ายอมตายซะยังดีกว่าต้องทนอยู่กับความกลัวแบบนี้
โห แล้วท่านผ่านไปได้ยังไงคะ
พอความกลัวมันพุ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับ จิตมันกลับพลิก เกิดการยอมรับขึ้นมา ยอมรับความตายได้ในขณะนั้นเลย แล้วพอใจมันยอมรับได้ มันก็เหมือนปล่อยวาง แล้วท่านก็เผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมา ความกลัวมันก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน แต่ท่านสามารถอยู่กับมันได้ มองเห็นมันได้อย่างสงบมากขึ้น ไม่ได้ถูกมันครอบงำเหมือนเดิมแล้ว
เป็นการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ที่หนักหน่วงมากนะคะ
ใช่ครับ ประสบการณ์ครั้งนั้นสอนบทเรียนที่ล้ำค่ามาก คือทำให้เห็นว่าแม้แต่อารมณ์ที่รุนแรงที่สุดอย่างความกลัวตายเนี่ย มันก็เป็นแค่สภาวะธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา พอผ่านตรงนั้นมาได้ จิตก็มีความมั่นคง มีความเป็นกลางมากขึ้น ไม่หวั่นไหวง่ายๆ กับสิ่งที่มากระทบ
สุดยอดเลยค่ะ สรุปแล้วจากเรื่องราวทั้งหมดของพระอาจารย์ตะวันเนี่ย มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างคะที่เราพอจะหยิบจับมาเป็นแนวทางหรือเป็นข้อคิดในการเดินทางของเราเองได้บ้างคะ
ครับ ผมคิดว่ามีหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยคือ ไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มต้น แม้ว่าจุดเริ่มต้นของเราอาจจะไม่ได้สวยหรู ไม่ได้มาจากศรัทธาเต็มร้อย อาจจะมีความลังเลสงสัย หรืออาจจะเหมือนถูกสถานการณ์บังคับมาก็ตาม แต่ถ้าเราเปิดใจลองดู มันก็มีโอกาสที่จะค้นพบสิ่งดีๆได้เสมอ
การเปิดใจลอง แล้วก็เรื่องสภาพแวดล้อมกับเพื่อนที่ดี
ใช่ครับ การหากัลยาณมิตร หรือเพื่อนที่เกื้อกูลกันในการปฏิบัติ และการจัดสัปปายะ หรือสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้ตัวเอง เช่น ลดสิ่งรบกวน หาเวลาสงบสงบ อันนี้ช่วยได้มากจริง ๆ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น
แล้วเรื่องการรับมือกับใจตัวเองล่ะคะ
อันนั้นก็สำคัญมากครับ คือเทคนิคการรู้ทันความคิดและอารมณ์ โดยเฉพาะพวกความคิดลบๆ ความฟุ้งซ่าน ความท้อแท้ต่างๆ ไม่ต้องไปพยายามกดมันหรือสู้กับมัน แค่รู้ทันว่ามันมา แล้วก็เบาๆ ดึงความสนใจกลับมาที่ปัจจุบัน ที่ลมหายใจหรือที่ร่างกายของเรา ทำซ้ำๆบ่อย
แล้วก็การหาเงื่อนหรือแรงบันดาลใจ
ครับ หาให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่เราสงสัยจริง ๆ ในชีวิต อะไรคือสิ่งที่เราอยากเข้าใจ หรือความทุกข์อะไรที่เราอยากจะพ้นจากมันจริง ๆ ไอตัวอยากรู้หรืออยากพ้นทุกข์นี่แหละครับ จะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก ที่จะทำให้เราไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ เวลาเจอยาก
และสุดท้ายก็คือการมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของการปฏิบัติ
ๆ ใช่ครับ คือมองให้ไกลกว่าแค่ความสงบชั่วครั้งชั่วคราว แต่เห็นว่าเป้าหมายจริง ๆ คือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองต่อโลก ต่อตัวเอง การพัฒนาคุณธรรมภายใน ลดละกิเลส ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนกว่า
ฟังแล้วเป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ จากจุดที่แทบไม่เชื่อเลย มาสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งแบบนี้ มันก็ทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่มันมีอยู่ในเราทุกคนเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มลงมือทำแล้วก็อดทนทำต่อไปหรือเปล่า
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือการลงมือปฏิบัติจริงนี่แหละครับ แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของตัวเอง ธรรมะไม่ใช่เรื่องของการเชื่อตามๆกันไปอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง เมื่อเรากล้าพอที่จะหันกลับมามองดูใจตัวเอง เผชิญหน้ากับความคิดความกลัว กิเลสต่างๆ ที่มันซ่อนอยู่ข้างในอย่างซื่อสัตย์ เราก็จะค่อยๆ ค้นพบความจริง แล้วก็ความสงบสุขที่แท้จริง ซึ่งมันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนนี่แหละครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็แง่คิดดี ๆ ในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะจุดประกายอะไรบางอย่างให้กับคุณผู้ฟังได้นะคะ ลองนำกลับไปคิดทบทวนดูค่ะว่า ในเส้นทางของเราเอง มีวัวป่าตัวไหนที่เราต้องฝึก หรือมีกำแพงความคิดอะไรที่เราอยากจะก้าวข้ามมันไปให้ได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ